เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางนุรฮายาตี บินเสะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลูบี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง ขอนำเสนอประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ของวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ คือการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยมีประเด็นท้าทาย เรื่องกระบวนการบริหารจัดการ ในการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนบ้านกลูบี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ปัจจัยที่สำคัญที่ทุกประเทศใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนก็คือ การอ่านและการเขียน เพราะการอ่านและการเขียน คือการพัฒนาคนอย่างต่อเนื่อง การอ่านออกเขียนได้ ทำให้คนเกิดการพัฒนาตนเอง และเรียนรู้ด้วยตนเองอยู่ตลอดเวลา ทางโรงเรียนบ้านกลูบี ได้ประสบปัญหาที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วน นั่นคือปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้ตระหนักในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว พยายามส่งเสริมการเรียนการสอนที่เน้นหนักในเรื่องการอ่านการเขียน และการใช้ภาษาไทย สร้างความตระหนักแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนทุกชั้นเรียน โดยการวิเคราะห์การอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยของผู้เรียน ซึ่งมีวิธีการดำเนินงาน การบริหารจัดการการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทย เป็น ห้า ขั้น ได้แก่ หนึ่ง สำรวจ สอง คัดกรองและดำเนินการ สาม ประเมินเพื่อพัฒนา สี่ ปรับปรุงและสะท้อนกลับ และสุดท้าย ชื่นชมและยินดี การดำเนินการ ในขั้นตอนที่หนึ่ง คือการสำรวจ ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาของนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และการใช้ภาษาไทย สอง ร่วมกันประชุมสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองของนักเรียน ให้เห็นถึงความสำคัญของการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยของนักเรียน ในขั้นตอนที่สอง คัดกรองและดำเนินการ โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครู ร่วมกันทดสอบความสามารถในการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยของนักเรียน สอง ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครู ร่วมกันสร้างนวัตกรรมเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาด้านการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยของนักเรียน สาม ดำเนินการจัดครูผู้สอนลงสู่ชั้นเรียน ชั้นละสองคน ซึ่งในแต่ละชั้น นักเรียนจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม ดังนี้ กลุ่มปรับปรุง กลุ่มพอใช้ และกลุ่มดี สี่ ร่วมนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนในแต่ละชั้นเรียน ชั่วโมงสอนซ่อมเสริม โดยการตรวจเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศการสอน พบปะ พูดคุยถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ในขั้นตอนที่สาม ประเมินเพื่อพัฒนา มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครู ร่วมจัดทำแบบทดสอบ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทย โดยมีการประเมินความสามารถในด้านการอ่านออกเสียง ประเมินความสามารถในการเขียนตามคำบอก ประเมินความสามารถในการเขียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนด ประเมินความสามารถในการเขียนเรื่องสั้นๆ ตามภาพได้ สอง นำผลการประเมินในแต่ละครั้ง แจ้งไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำการสรุปผลการพัฒนาของผู้เรียน ขั้นที่สี่ ปรับปรุงและสะท้อนกลับ มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนร่วม พี แอล ซี กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จากผลการประเมินทักษะการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยในแต่ละครั้ง เพื่อวิเคราะห์ผลร่วมกัน และแลกเปลี่ยนแนวทางในการปรับปรุง พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่อไป ขั้นที่ห้า ชื่นชมและยินดี มีการดำเนินการดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน ร่วมชื่นชมและยินดีกับรางวัล และผลของความสำเร็จของโรงเรียนบ้านกะลูบี ในด้านสถานศึกษา ด้านครู และด้านนักเรียน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร สำหรับด้านนักเรียน มีการมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับนักเรียน เรียนดีศรีกะลูบี ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับโรงเรียน ในทุกๆสิ้นปีการศึกษา ในกิจกรรมวันแห่งเกียรติยศ สอง มีการมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับนักเรียน ในการร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และกิจกรรมอื่นๆ ผู้ที่มีความสามารถได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในระดับศูนย์เครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับชาติ ก่อนปิดภาคเรียนที่สอง ในกิจกรรมวันแห่งเกียรติยศ ด้านครู มีการมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการปฏิบัติหน้าที่ ก่อนปิดภาคเรียนที่สอง ในกิจกรรมวันแห่งเกียรติยศ สำหรับผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละแปดสิบสอง นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยที่ดีขึ้น สอง ร้อยละหนึ่งร้อย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบ Active Learning สาม ร้อยละเก้าสิบ ผู้บริหารโรงเรียนมีระบบการควบคุม กำกับ นิเทศ ติดตาม อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ด้วยการตรวจเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศการสอน พูดคุยถึงปัญหาและอุปสรรค สี่ ร้อยละเก้าสิบ โรงเรียนมีรูปแบบการดำเนินการ ในการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยที่เป็นระบบ สำหรับเชิงคุณภาพนั้น การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และมีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ผลการทดสอบ โอเน็ต มีค่าพัฒนาในกลุ่มสาระภาษาไทยดีขึ้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง ผลพัฒนาความสามารถในการอ่าน เขียน มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในทุกระดับชั้น